สวัสดีค่ะ มูมิงคนดีคนเดิมนะคะ วันนี้พามาดูห้องที่สวยเหมือนกับภาพวาดนะคะ เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะคะ ห้องนี้เป็นโครงการยูเกษตรนวมินทร์นะคะ อยู่ตรงลาดปลาเค้าเนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูมุมที่มิ้งบอกว่าสวยเหมือนภาพวาดนะ นี่มุมนี้เลยนะคะ เป็นกระจกเต็มบานเลยชอบมากเห็นไหมคะ พอเข้ามาแล้วโอ้โหวิวสวยมากนะคะ ได้พักผ่อนไปในตัว คืออยู่ห้องที่ได้พักผ่อนจริงๆเนาะ บรรยากาศธรรมชาติมากนะคะ นี่แล้วก็มองย้อนกลับไปเมื่อกี้ประตูที่เราเดินเข้ามาเนาะ เป็นประตู digital door lock ด้วยนะคะ ห้องนี้เป็นขนาดสตูดิโอนะคะออยู่คนเดียวเนี่ยก็โอเคเลย ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะ ขนาด ยี่สิบหก ตารางนะคะ แล้วก็ ห้องครัวเนี่ยมีกระจกกั้นเวลาเราอุ่นอาหารหรือทำกับข้าวเนี่ยไม่มีกลิ่นออกไปข้างนอกนะคะ ห้องน้ำก็กระจกกั้นเหมือนกันเวลาอาบน้ำก็ไม่กระเด็นออกมาข้างนอกเนาะ เดี๋ยวมิ้งพาไปดูระเบียงนะคะ ระเบียงของโครงการนี้เขาทำเป็นระแนงกั้นแบบนี้มาให้ทุกห้องเลยนะคะ ป้องกันน้องนกนะคะ อ่าแล้วก็ห้องนี้ลืมบอกไปอยู่ชั้นห้านะคะ ไม่สูงเกินไปด้วยโอเคมากๆเลยนะคะ แล้วก็โซนนี้มีของกินเยอะมากๆเลยนะคะ มีตลาดลาดปลาเค้าด้วยนะคะ